รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันอีกครั้งกับรายการ REFORM พลิกโฉมรพสตรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมทุกท่านรู้ลึกรู้จริง รู้ทุกสิ่งที่ควรรู้ของการกระจายอำนาจด้านสาธารณสุขของประเทศไทย กับดิฉันดร.นายค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูกัน เราไปฟังแนวทางและวิสัยทัศน์ของท่านนายกอบจ.หนองบัวลำพูกัน ที่นี่ถ่ายโอนครบ 100% แล้ว ติดตามชมกันค่ะ
ครับดร.บุ๋มครับวุฒิพงศ์สิริสถิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูครับ รพสต. 82 แห่งบวกกับสอนอีก1แห่งรวมเป็น 83 แห่งผมรับ 100% เลย <laughs> ตัดสินใจครั้งแรกคุยกับทางทีมบริหารและกองสาธารณสุขนะฮะว่าเราไม่อยากขยักขย่อนนะครับก็รับทีเดียวเลยเพราะว่าอยากพัฒนาไปพร้อมกันทีเดียว คือวิสัยทัศน์คือเราอยากให้ประชาชนมีสุขภาพดีและก็เจ้าหน้าที่ก็มีความสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูเราตั้งกองสาธารณสุขมา10 กว่าปีแล้วนะครับแล้วเราก็เป็นต้นแบบเรามี การแพทย์ฉุกเฉินนะครับแล้วก็มีระบบ BLS ส่งต่อผู้ป่วยนะครับตอนนี้เรามอบรถไปแล้ว28 คันนะครับทำ MOU กับทางอปท.แล้วก็ตอนนี้เรามีกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดอีกโดยในแต่ละปีเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูเราจะอุดหนุนเงินมาประมาณสัก3 ล้านแล้วก็ทางสำนักงานสปสช.หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็จะอุดหนุนเงินมาในเรทเท่าๆกันตอนนี้ในกองทุนเรามีประมาณ15 ล้านแล้วในแต่ละปีเราก็ดำเนินการนะครับช่วยเหลือผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงนะครับโดยการสร้างบ้านให้ใหม่แล้วก็ไปปรับปรุงที่อยู่อาศัยมอบกายอุปกรณ์เตียงวีลแชร์หรือแพมเพิร์สเป็นต้นนะฮะตอนนี้เรามีอยู่ใน list เราประมาณ 1,500 คนแล้วก็ทางสมาชิกสภาจังหวัดก็แนะนำมาเรื่อยๆโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้รพสต.มาอยู่กับเราเนี่ยก็แนะนำถ้าไปเจอผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงก็จะแนะนำมา จากเดิมเขาขึ้นกับกระทรวงสาธารณสุขนะฮะตอนนี้ก็มาขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยการเปลี่ยนแปลงคือการลดขั้นตอนในการปฏิบัติงานเดิมทีเนี่ยผู้ดูแลเขาก็จะเป็นสาธารณสุขอำเภอแล้วมีทำเรื่องต่างๆก็จะผ่านสาธารณสุขจังหวัดผ่านเขตผ่านกระทรวงตอนนี้ผอ.รพ.สต.เนี่ยทำหนังสือตรงถึงนายกอบจ.ได้เลยแล้วการสั่งการก็จะเร่งด่วนนะฮะโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่10กองของอบจ.ของเราโดยเฉพาะยิ่งกองช่างนะฮะหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เสียหายหลังคาเอ่ยห้องน้ำห้องท่าเราสั่งการไปซ่อมบำรุงด่วนเลยนะครับแล้วก็การบริการเข้าถึงของพี่น้องประชาชนก็ยังเหมือนเดิมและจะดีกว่าเดิมในอนาคตต่อไป ปัญหาแรกเลยคือปัญหาเกี่ยวกับตัวเจ้าหน้าที่ตอนนี้ กำลังเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอแต่เรามีกรอบอัตรากำลังมีอะไรหมดเพียงแต่ว่าการจัดสรรงบประมาณของทางราชการเนี่ยยังมาไม่ครบเพราะฉะนั้นเราจึงแก้ปัญหาโดยการใช้เงินบำรุงแล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูเราได้ประกาศเปิดสอบนะครับไป100 กว่าตำแหน่งนะฮะทั้งนักวิชาการสาธารณสุขนะครับแพทย์แผนไทยผู้ช่วยแพทย์แผนไทยพยาบาลอะไรพวกนี้นะฮะตลอดจนธุรการการเงินนะครับตามมาก็คือเรื่องทรัพย์สินนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเรื่องอาคารสถานที่แล้วก็ตลอดจนที่ดินที่มีปัญหาตอนนี้เราให้กองพัสดุของเราเนี่ยออกไปตรวจสอบจะพบปัญหาแต่ละที่ไม่เหมือนกันต่อมาก็คือระเบียบต่างๆโดยเฉพาะยิ่งระเบียบเกี่ยวกับด้านพัสดุผมได้มอบอำนาจให้ผอ.รพ.สต.มีอำนาจในการจัดซื้อจัดจ้างไม่เกิน 100,000 บาทซึ่งเดิมทีเขาอาจจะ 50,000 หรือไม่มีเลยอันนี้ก็ให้เปิดโอกาสให้เขาสามารถดำเนินการได้นะครับต่อมาก็คือนะครับเรื่องงบประมาณต่างๆที่มีปัญหาโดยเฉพาะยิ่งเรื่องฉ11นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินค่าตอบแทนอื่นๆค่า ของเลี้ยงดูบุตรค่าอะไรต่างๆนะตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลยังเงินยังค้างท่ออยู่ยังไม่ได้โอนมานี่ ของเฉพาะหนองบัวลำภูนี่เกือบ30 ล้านอบจ.ก็แก้ปัญหาเพราะว่าเขามาอยู่กับเราแล้วเราต้องแก้ปัญหาให้เขาโดยการที่ไม่ให้เขาติดขัดตรงนั้นก็ใช้เงินสะสมกันไว้อีกอยู่ประมาณ32 ล้านบาทเพื่อที่ไม่ให้เกิดมีปัญหากับทางรพ.สต.ทั้งหมดทั้งปวงนะครับอันนี้คือการแก้ปัญหาของเรานะครับ เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับแน่นอนเลยเราอยากให้มีศูนย์ฟอกไตหน่วยฟอกไตซึ่งจริงๆเนี่ยตอนนี้6อำเภอเรามี6อำเภอ59ตำบล687หมู่บ้านเนี่ยมีศูนย์ฟอกไตแค่2แห่งคือโรงพยาบาลที่อำเภอเมืองและที่อำเภอโนนสังเพราะฉะนั้นเราอยากจะมีศูนย์ตรงนี้เพราะว่าชาวบ้านถ้าไม่ได้ฟอกไตก็โอกาสเสียชีวิตสูงใช่ไหมฮะคงจะเร่งดำเนินการในเร็วๆนี้นะครับ2เราจะตั้งเป็นเขาเรียก PCC หรือ Primary Care Cluster นะครับบริการพี่น้องตั้งแต่ทุกคนทุกอย่างทุกที่ทุกเวลาและสิ่งหนึ่งที่อยากจะทำมากที่สุดคือทำ Hub Split นะครับ Contracting นะครับ Unit Primary Care นะครับคืออยากจะทำคือเดิมทีเราเป็นศูนย์ ปฐมภูมิอยู่แล้วต่อไปจะเป็นให้เป็นศูนย์ประจำ ทำสัญญากับทางสปสช.
เงินงบประมาณโอนตรงเข้ามานะครับพอโอนตรงเข้ามาเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราก็จะสามารถดำเนินการบริหารจัดการนะครับหากเราบริหารจัดการดีเราก็จะเหลือเงินไว้พัฒนานะครับให้บริการด้านสาธารณสุขแก่พี่น้องประชาชนได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะได้ทำ ก็อยากจะฝากบอกทางรพ.สต.นะครับว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับคือปัญหามีไว้แก้ใช่ไหมครับคือสิ่งหนึ่งที่อยากจะทำที่สุดก็คือว่าทำยังไงให้ชาวบ้านเขาได้รับการบริการด้านสาธารณสุขอย่างเต็มที่แล้วก็การที่รพ.สต.เนี่ยเข้ามาอยู่กับเราเนี่ยโอกาสเจริญก้าวหน้านะครับสูงนะครับจากเดิมเป็นระดับ7ก็จะขึ้นระดับ8นะครับเพราะฉะนั้นให้มั่นใจว่ามาอยู่กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านเจริญเติบโตแน่นอนขออย่างเดียวให้ดูแลประชาชนหนองบัวลำภูอย่างเต็มที่ครับผม
ภาลินี ปนาวิพัฒน์ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขอบจ.หนองบัวลำพูค่ะ กองสาธารณสุขของอบจ.หนองบัวลำพูตั้งมาตั้งแต่ประมาณปี 2548 ค่ะกองสาธารณสุขอบจ.หนองบัวลำพูเนี้ยจะมีอยู่2ฝ่าย ก็คือฝ่ายส่งเสริมสุขภาพแล้วก็ฝ่ายป้องกันควบคุมโรคนะคะก็คือในภารกิจที่เราได้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2553 เนี่ยเราจะมีงานเด่นของกองสาธารณสุขที่สามารถเป็นแบบอย่างให้กับที่อื่นๆก็คือ1ก็คือเรื่องของกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพของจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งเราได้สมทบทุนกับทางสปสช.เขต 8 แล้วก็ในส่วนนี้เราก็ดำเนินการที่จะช่วยเหลือผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงนะคะแล้วก็ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงที่เราดูแลช่วยเหลืออยู่ก็จะทำทั้งในเรื่องของการปรับสภาพแวดล้อมแล้วก็ปรับห้องน้ำพวกกายอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะสนับสนุนอีกภารกิจหนึ่งที่เราทำก็คือในเรื่องของกองทุนแพทย์ฉุกเฉินเราอบจ.ก็สนับสนุนเป็นรถแล้วก็พนักงานขับรถแล้วก็ไป ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่พื้นที่ของแต่ละอปท.เราก็รับคำสั่งจากศูนย์สั่งการ 1669 ของจังหวัด แต่ว่าเราก็จะมีบริการที่จะให้ถึงพ่อแม่พี่น้องของเรา ในบริบทของอบจ.ที่จะสามารถช่วยเหลือได้ในเรื่องคุณภาพชีวิต ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เราได้ให้เขาเราก็มีความสุขในการให้
ถึงแม้จะถ่ายโอนได้ 100% แล้ว เมื่อเกิดปัญหาท่านนายกวุฒิพงศ์ก็ไม่ได้มองปัญหาให้เป็นปัญหาทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ช่วงหน้าเราไปลงพื้นที่รพ.สต.กันค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับจังหวัดหนองบัวลำพูนี้ เราจะไปลงพื้นที่ 1 รพสต 1 สอน ไปกันเลยค่ะ
ชื่อนายชาตรีโพธิสาราชผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหมักเลื่อมสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูครับ มีวิสัยทัศน์ก็คืออยากให้พี่น้องประชาชนมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง และก็สามารถดูแลตัวเองได้ครับผม หลักๆเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของ บุคลากรแน่นอนนะครับว่าตอนนี้ บุคลากรเราก็ยังไม่ได้เต็มกรอบเท่าที่ คณะกระจายอำนาจได้กำหนดแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเราพยายามที่จะใช้ทรัพยากรของเราที่มีนะครับสิ่งไหนที่วิชาชีพไหนพอจะช่วยเหลือกันได้เราก็ช่วยเหลือกันไปแต่ปัญหานี้จะหมดไป ถ้าได้ตามที่กำหนดไว้นะครับเต็ม 100% นะครับถ้าได้งบประมาณส่วนนี้มาปัญหาส่วนนี้น่าจะหมดปัญหาไปครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหมากเลื่อมครับ เป็น1ใน 83 แห่ง 100% ของจังหวัดหนองบัวลำพูที่ถ่ายโอนมา ปัญหาเบื้องต้นนะครับไม่มีเลย แล้วก็ในเรื่องของการสั่งการหรือว่า ระดับบังคับบัญชานะครับเราได้รับการดูแลอย่างดี ความก้าวหน้าในด้านอาชีพนะครับในเรื่องของบุคลากรให้มีความก้าวหน้าท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูท่านให้ความสำคัญและบุคลากรทุกกรมกองทุกฝ่ายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูดูแลพี่น้องรพสต.หนองบัวลำพูเราเป็นอย่างดีครับ
ชื่อแม่คำผลทวงศ์ค่ะ ป่วยค่ะเป็นไขมันน่ะค่ะ ทีแรกก็ไปอยู่โรงพยาบาล ไขมันมันลดเขาเลยส่งมาอนามัย มาทีไรมันก็ดีนะ ได้ยาเนาะพอมีคนไข้มาเนาะ ก็มาถามหมอหมอเขาก็บริการอย่างดีแด้ค่ะ
เป็นเบาหวานให้บริการดีอยู่ เพิ่นก็ทำแผลนี้ให้ก็ดี สะดวกดี
สวัสดีค่ะ ชื่อบุญทิยาสุทธิโคตนะคะ เป็นผู้อำนวยการสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีบ้านทุ่งโป่ง ตำบลกุดจิก อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ วิสัยทัศน์ของพี่คือการให้บริการที่ประชาชนเข้าถึงผู้มารับบริการมีความสุขทุกครั้งที่มารับบริการที่นี่ เจ้าหน้าที่ก็มีความสุขในการให้บริการค่ะ ที่มันชัดเจนคือเรื่องของภาระงานในเรื่องของการทำตัวเลขทางดิจิตอลหรือการคีย์ในระบบข้อมูลนะคะ อันนี้จะลดลงเนื่องจากว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเราเนี่ยมีตัวชี้วัดที่ชัดเจนคือเรื่องของการจัดบริการที่เข้าถึงประชาชนและให้ประชาชนมีความสุขทุกครั้งที่มา มันก็เลยทำให้เราลดภาระเรื่องของการคีย์ข้อมูลลงเยอะ เราจะเน้นที่เรื่องของการให้บริการทุกกลุ่มที่มารับบริการที่นี่ พี่อยากเรียนอย่างนี้เลยนะคะ น้องพยาบาลเวลาให้รวมทุกวิชาชีพนะคะที่ให้บริการน้องจะมีเวลาในการที่จะดูแลผู้ป่วยรายหนึ่ง มีการพูดคุย มีการปฏิสัมพันธ์ซักถาม มันทำให้เกิดความไว้วางใจ เราจะดูแลทั้งเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจ และที่สำคัญตอนนี้พวกพี่มีเวลาเยอะถึงพี่ต้องแพลนกับน้องแล้วก็ลงเยี่ยมบ้าน ตอนนี้พี่กำหนดให้ทุกหมู่บ้านเนี่ยน้องที่รับผิดชอบเขาเรียกว่าหมอประจำหมู่บ้าน ต้องดูแลอย่างน้อยนี่เดือนละ2 ครั้งลงเยี่ยมทุกเคสที่เป็นติดเตียงติดบ้าน แล้วก็ผู้ที่มีความต้องการในเรื่องของการดูแลสุขภาพที่ใกล้ชิด มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าน้องๆก็มีคุณค่าขึ้น แล้วก็ผู้ที่รับบริการโดยเฉพาะกลุ่มที่เพิ่นลำบากในการที่จะมาที่อนามัยเราเนี่ยได้รับการบริการค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นความสุขของพวกพี่ด้วยค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะพี่อยากเป็นตัวแทนหรือเป็นหน่วยบริการหนึ่งที่เข้าถึงประชาชนอย่างน้อย เป็นหน่วยที่อยู่ใกล้ชิดประชาชน แต่ว่ายังมีความพร้อมก็คือ ตอนนี้ต้องทราบว่าเราต้องการคุณหมอ อย่างน้อยขอให้มีคุณหมอสักหนึ่งราย แล้วมีเภสัชกร มีทันตแพทย์ที่มันจำเป็น ก็จะให้บริการได้ครอบคลุมอย่างนี้ พี่อยากเป็นความหวังหวังบวกฝัน พี่อยากเป็นความฝันของพี่แล้วมันจะทำให้เราเข้าถึงประชาชนมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่พี่ต้องการแล้วพี่อยากเป็นต้นแบบหรือเป็นพื้นที่ที่รับรองดูแลเรื่องสุขภาพที่นอกจากเขตในเมืองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุภาพร นาอุดม มาฝากครรภ์ที่อนามัยค่ะ มาตามที่หมอนัดทุกเดือน ก็ดีค่ะ รวดเร็ว ทันใจสะดวก คุณหมอก็ใส่ใจดี
ต้องยอมรับนะคะว่าทั้งรพสตและสอนที่นี่ต่างเข้าใจในภารกิจการถ่ายโอนได้เป็นอย่างดีค่ะ ในอนาคตทั้งสองที่นี้น่าจะพัฒนาไปได้เป็นอย่างมากทีเดียวค่ะ เราไปฟังแนวคิดของท่านรองศาสตราจารย์ดร.อัชกรวงศ์ปรีดีกันค่ะ ว่าหลังจากภารกิจการถ่ายโอนเมื่อเกิดปัญหาจะมีแนวทางแก้ปัญหาอย่างไรไปชมกันค่ะ
ผมคิดว่าต้องเอาความจริงมาพูดนะ คือถ้ามีปัญหาอุปสรรคอะไรในเชิงปฏิบัติเนาะ วัสดุอุปกรณ์ Man Money Material Management 4M ทั้งหมดเนี่ยนะครับหรือฐานข้อมูลการแลกเปลี่ยนกันเนี่ยนะครับระหว่างส่วนราชการที่ถ่ายโอนกับรับการถ่ายโอนเนี่ยต้องพูดคุยกันด้วยความรวดเร็วนะครับเพื่อให้การเปลี่ยนผ่านช่วงนี้ไร้รอยต่อมากขึ้นนะครับตอนนี้บรรยากาศค่อนข้างดีมากเพราะว่ามีบอร์ดของการพูดคุยเนี่ยมีคณะกรรมการ ระดับ ขับเคลื่อนนะฮะการภารกิจการถ่ายโอนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเข้าดูแลอยู่มีท่านปลัดกระทรวงเป็นประธานแล้วก็ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมาเป็นบอร์ดด้วยนะครับแล้วก็มีองคาพยพใหญ่มากปัญหาทุกปัญหาตั้งแต่เชิงปฏิบัติยันเชิงนโยบายเนี่ยถูกนำไปเสนอที่นั่นแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ ตอบสนองกับเรื่องเหล่านี้ได้ดีนะครับเท่าที่ผมเห็นครับ เริ่มการถ่ายโอนมาประมาณ 8-9 เดือนนะครับการเปลี่ยนแปลงมันคงไม่เห็นแบบหน้ามือเป็นหลังมือเนาะแต่ว่าตอนนี้การปรับโครงสร้างหรือปรับกลไกการส่งข้อมูลระหว่างกระทรวงสาธารณสุขมาถึงมหาดไทยมาสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยช่วงนี้ยังเป็นช่วงในการปรับตัวอยู่ผมมองเป็นช่วง Grace Period ในการปรับตัวเนาะแต่หลังจากนี้นะครับว่า มันจะนำไปสู่ บริการอะไรที่ดีขึ้นผมว่าแน่นอนเลยครับพอเวลาปรับเปลี่ยนจากกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นอาจจะมองว่าเป็นส่วนกลางหรือภูมิภาคเนาะเพราะสำนักงานสาธารณสุขเขาก็จะมีสาธารณสุขจังหวัดอำเภอมีอสม.มีกลไกที่สำคัญมากๆนะครับ พอปรับเปลี่ยนมาอยู่กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จะได้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่คนที่ทำงานทั้งหมดในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองคาพยพกลไกเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์แล้วก็งบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนหนึ่งเนี่ยเข้าไปดูแลเพิ่มเติมนะครับแล้วองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองเนี่ยก็จะมองการเจ็บป่วยของประชาชนเป็นองค์รวมว่าสาเหตุของการเจ็บป่วย ในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงก็จะเข้าไปดูแลก่อนที่จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมีโรคภัยของแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกันยังไงเนี่ยจะถูกเอ็กซเรย์ในรายละเอียดลงไปเพื่อให้ บริการสาธารณะที่มีแล้วก็ตอบโจทย์เนี่ยลงไปสู่ประชาชนได้เร็วนะครับก็คิดว่าการบริการสาธารณะจะดีขึ้นอย่างแน่นอนในระยะยาวจะมีบริการใหม่ๆมี service ใหม่ๆมีการ บริการเชิงรุกนะครับซึ่งตอนนี้เริ่มแล้วนะครับไม่ใช่ว่ายังไม่เริ่ม8เดือนกว่านี้มี องค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกหลายๆคนที่มองเรื่องนี้เป็นโอกาสเป็น opportunity เนี่ยได้ลงไปทำเรียบร้อยแล้ว เห็นผลอย่างฟุตฟูลมากเลยว่ามีการตรวจมะเร็งปากมดลูกเชิงรุกทันตกรรมเชิงรุกอะไรพวกนี้ครับทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย รู้ปัญหาของตัวเองตั้งแต่ต้นว่าตัวเองร่างกายระบบสุขภาพตัวเองมีปัญหาอะไรแล้วก็จะได้แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีเพราะว่าอย่างเช่นว่า เจ็บป่วยโรคที่มีความซับซ้อนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ไม่ได้แล้วต้องออกไปรักษาที่โรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลมหาลัย มันก็จะยิ่งไกลออกไปลูกหลานก็ต้องหยุดงานลางานไปดูเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยถ้าคิดเป็นคอสหรือต้นทุนในการรักษาพยาบาลของคนคนหนึ่งมันไม่ใช่แค่ตัวผู้ป่วยแต่มันเป็นทั้งครอบครัวไหนจะสุขภาพจิตของคนในครอบครัวที่ต้องไปดูแลอีกอะไรเงี้ยนะครับเพราะงั้น ระบบ ปฐมภูมิเนี่ยนะครับจึงเป็นระบบที่จำเป็นมากแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็รับภารกิจนี้ไปดูปฐมภูมิเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจและน่าจะเป็นมิติใหม่ของ การกระจายอำนาจด้านสาธารณสุขแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนมีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ
สัปดาห์หน้าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปจังหวัดอะไรติดตามชมกันนะคะ กับรายการ REFORM พลิกโฉมรพสตรู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งที่ควรรู้ของการกระจายอำนาจด้านสาธารณสุขของประเทศไทย ทุกวันอาทิตย์ 7 โมงเป็นต้นไป ชมย้อนหลังทุก EP ได้ที่ YouTube Channel พิมพ์ REFORM พลิกโฉมรพ.สต.สำหรับวันนี้ขอขอบคุณสถานที่สวยๆ จากบ้านไร่สตูดิโอ พบกันสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ